อ่ะมาดูที่ข้อหกบ้างนะครับโอ้โจทย์เต็มกระดาษเลยจะทดกันตรงไหนเนี่ยถูกไหมครับอ่า บางทีเนี่ยถ้าเราเป็นคนช่างครูจะชอบย้ำเลยนะต้องสังเกตสังเกตก็เกิดจากการคิดนะครับพอสังเกตแล้วคิดแล้วเราก็ประมวลผลออกมาถูกไหมครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ ดูนะครับข้อหกแผนภาพต่อไปนี้ ผลบวกของสองจำนวนในวงกลมที่อยู่ติดกันหารด้วยเจ็ดลงตัวหมายความว่าอะไรอย่างเช่นนี้สิบห้าบวกกับยี่สิบก็เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าหารด้วยเจ็ดลงตัวนี่ เห็นไหมอ่าดูต่อยี่สิบบวกยี่สิบเก้าก็หารด้วยเจ็ดลงตัว เจ็ด ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดสิบหกก็หารด้วยเจ็ดลงตัวถูกไหมครับเจ็ดสิบหกบวกยี่สิบสองเป็นอะไร เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดหารด้วยเจ็ดลงตัวไหม ลงเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเห็นไหมสี่สิบแปดบวกยี่สิบสองก็เป็นเจ็ดสิบถูกไหมครับเจ็ดสิบหารด้วยเจ็ดลงตัวไหม ลงตัวอย่างนี้นะครับน้องๆที่คิดเลขไม่ทันไม่ต้องกังวลนะครับค่อยๆฟังก่อนฟังก่อนปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยนั่งทดอีกรอบหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะครับอ่ะทีนี้ดูต่อ เขาบอกใช้หลักการเดียวกัน นี่ถ้าใช้หลักการเดียวกันพิจารณาแผนภาพนี้แล้วก็ถามว่า x เป็นจำนวนนับที่มากกว่าสามสิบครับ และน้อยกว่าห้าสิบ นำค่า x ทั้งจำนวนมารวมกันได้เท่าใดถูกไหมครับอ่ะเราก็มาดูเลย a หลักการเดียวกันแสดงว่าข้างๆบวกกันต้องหารด้วยเจ็ดลงตัวห้าสิบสองบวกสิบแปดได้เท่าไหร่ครับ ห้าสิบสองบวกสิบแปดได้เจ็ดสิบถูกไหมเจ็ดสิบหารด้วยเจ็ดลงตัวถูกไหมครับบางคนบอกโอ้โหครูถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูก็ต้องหาอะไรมาบวกห้าสิบสองก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยไปบวกกับ x อีกยกตัวอย่างเช่นห้าสิบสองบวกกับอะไรแล้วหารเจ็ดลงตัวเราก็ท่องแม่เจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหกแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นเลขสี่ เพราะอะไรถึงเป็นเลขสี่เพราะว่าบวกกันแล้วได้ห้าสิบหก ห้าสิบหกหาร เจ็ดลงตัวหารด้วยเจ็ดลงตัว ไม่งงนะครับทีนี้เราก็มาโหครูเราก็ต้องมานั่งไล่อีกเหรอเยอะไหมเยอะถูกไหมครับแล้วไล่ทางนี้ไม่พอต้องมานั่งไล่ทางนี้อีกโอ้โหเป็นลมเลยพอดีเลยทีนี้ครูก็เลยทำอย่างนี้ให้เราสังเกตตัวเลขก่อนแล้วเราค่อยๆตั้งค่อยๆไล่แป๊บเดียวแล้วค่อยตัดตัดตัดออกนะครับดูนะดูนะอย่างสมมติครูให้ช่องนี้เป็น A ช่องนี้เป็น B โอเคครูก็บอกว่าอ่ะไล่ A มาก่อนเลยมีเลขอะไรบ้าง ที่บวกห้าสิบสองแล้วหารเจ็ดลงตัวตัวแรกที่เราเริ่มก็คือเลขสี่ถูกไหม ตัวถัดไปเจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสามเอาหกสิบสามลบกับห้าสิบสองก็เหลือสิบเอ็ด สิบเอ็ดปั๊บทีนี้หนูก็สังเกตมันห่างกันเท่าไหร่ เจ็ดถูกไหมเราก็บวกไปทีละเจ็ด สิบแปดบวกอีกเจ็ด ยี่สิบห้าบวกอีกเจ็ด สามสิบสองบวกอีกเจ็ด สามสิบเก้าบวกอีกเจ็ด สี่สิบหกบวกอีกเจ็ด ห้าสิบสามพอแล้วทำไมถึงพอ อยู่ช่วงนี้ สามสิบถึงห้าสิบ เอาเผื่อไว้เฉยๆนะครับต่อ B บ้าง B ก็ต้องบวกกับ ยี่สิบสี่ ถูกไหมแล้วหารด้วยเจ็ดลงตัว เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด แสดงว่าตัวแรกเป็นเลขสี่เพราะว่าสี่บวกยี่สิบสี่ได้ยี่สิบแปดเลขสี่ตัวถัดไปก็ต้องเลขเดียวกันเลยมันเพิ่มทีละเจ็ด สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบห้า สามสิบสอง สามสิบเก้า สี่สิบหก ห้าสิบสาม ถูกไหมครับทีนี้เราก็มาสังเกตครับ x โอ้เราก็สังเกตเลยเอ x ถ้าตรงนี้เป็นสี่ x เป็นเท่าไหร่ตัวแรก ที่หารเจ็ดลงตัว x ต้องเป็นเลขสามถูกไหมแต่ครับ ถ้าเราไล่อย่างนั้นเยอะไหมเยอะเลยสาม สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่แล้วก็ต้องมานั่งบวกอีกเขาบอกว่าใช้หลักการเดียวกัน เรามาหาข้อจำกัดของ x ก่อน คำว่าหลักการเดียวกันเราสังเกตนะ ยี่สิบอ่าอันนี้เขาเรียกตัวตรงข้ามเนาะ อันนี้ก็ตัวตรงข้ามกัน อันนี้ก็ตรงข้ามกัน เกิดอะไรขึ้นสังเกตนะยี่สิบบวกยี่สิบสองเป็นสี่สิบสองหารด้วยเจ็ดได้หกลงตัว ยี่สิบเก้าบวกกับสี่สิบแปด ยี่สิบเก้าบวกกับสี่สิบแปดบวกกันเป็นเจ็ดสิบเจ็ดหารด้วยเจ็ดลงตัว เห็นไหมอ้าวสบายสิครับเจ็ดสิบหกบวกสิบห้าอะไร เก้าสิบเอ็ดหารด้วยเจ็ดลงตัว นอกจากไอ้ข้างๆบวกกันแล้วหารด้วยเจ็ดลงตัวตรงข้ามก็ต้องบวกกันแล้วเป็นไงด้วยหารด้วยเจ็ดลงตัวด้วยจัดเลยครับ บวกกัน เลขอะไรที่บวกสิบแปดแล้วหารด้วยเจ็ดลงตัวตัวแรกเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนี่เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ถูกไหม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดอ่าสิบเหมือนเมื่อกี้เลยถูกไหมเหมือนเมื่อกี้เหมือนที่เราไล่เมื่อกี้ไล่นะบวกทีละสิบเจ็ดตัวที่บวกทีละเจ็ด เจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ด สามสิบแปดอะไรครับสี่สิบห้า ห้าสิบสองถูกไหมแต่โจทย์ต้องการอะไรสามสิบถึงห้าสิบ ไม่เอาไม่เอาเลยนี่ไม่เอาเลยเหลือกี่ตัวครับ สามตัวเสร็จไหมเสร็จจบเพราะฉะนั้นผลบวกของสามตัวนี้เราก็เอาสามสิบเอ็ดบวกกับสามสิบแปดซะได้หกสิบเก้า บวกกับสี่สิบห้าอีกได้หนึ่งร้อยสิบสี่ ตอบ โอเคไหม เมื่อกี้คือเรานั่งไล่ถูกไหมแล้วอย่างที่บอกสังเกตถ้าเราสังเกตไอ้นี่ตั้งแต่แรกสังเกตการบวกจำนวนตรงข้ามตั้งแต่แรกถามเลยตรงๆเราต้องนั่งไล่ A กับ B ไหมครับ ไม่ต้องถูกไหมไม่ต้องหาด้วยซ้ำไปเราก็หา x มาเลยแล้วเราก็ตอบเลยไหมตอบเลยเร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำต้องสังเกตก่อนนะครับ อ่าทีนี้ โจทย์สสวทเนี่ยจะเป็นอะไรที่ บางครั้ง เราอาจจะต้อง นึก มากกว่าการแสดงวิธีทำบอกเลยนะครับเพราะบางครั้งมันแสดงวิธีทำไม่ได้เราก็ต้องอาศัยการสังเกตอีกแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นในคณิตศาสตร์นอกจากพื้นฐานดีต้องเป็นคนช่างสังเกตด้วยนะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาเราทำอะไรเราก็ต้องเป็นคนช่างสังเกตอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะฝึกทักษะด้านนี้ได้แล้วในโจทย์เลขเนี่ยสำคัญเลยการสังเกตการอ่านโจทย์ดีๆนะครับดูนะครับ โจทย์บอกว่า ห้องป หก ทับหนึ่งมีนักเรียนสามสิบคน จำนวนเนี้ยถ้าจำนวนนักเรียนที่ไม่ใส่แว่นตา เป็นสี่ส่วนห้าของนักเรียนชาย มาแล้วครับถ้าเกิดตรงนี้เป็นสี่ส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมดนี่ง่ายเลยนะแต่พอเป็นนักเรียนชายมาเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมีปัญหาละ จงหานักเรียนหญิงที่ไม่ใส่แว่นตามีจำนวนมากที่สุดกี่คน น้องๆต้องดูดีๆนะครับ เขาถามหาจำนวนมากที่สุด คำว่าจำนวนมากที่สุดแสดงว่ามันอาจจะเกิดได้ได้หลายๆกรณีถูกไหมหรือถ้ามันเป็นกรณีเดียวเนี่ยถ้าเขาต้องการนักเรียนหญิงที่ไม่ใส่แว่นตามากที่สุดเนี่ยเราก็กำหนดให้นักเรียนชายที่ไม่ใส่แว่นตาเป็นยังไงเลยเป็นศูนย์ไปเลยได้ไหม ฟังแล้วอาจจะงง ฟังใหม่ ตอนนี้นักเรียนทั้งห้องมีทั้งหมดกี่คนสามสิบคนเราลองเราลองเราลองนึกภาพตามก่อนนักเรียนทั้งห้องนะมีสามสิบคนมีผู้ชาย กับผู้หญิง ถูกไหมแล้วในนี้มันจะมีผู้ชายกับผู้หญิงที่ใส่แว่น กับไม่ใส่แว่น ถูกไหมครับ ผู้หญิงก็เหมือนกันใส่แว่น กับไม่ใส่แว่น ถูกไหมมันจะมีอยู่แบบนี้ทีนี้เราก็มาสังเกตโจทย์บอกว่านักเรียนทั้งหมดเนี่ยสามสิบคนเราไม่รู้ว่าผู้ชายเท่าไหร่ผู้หญิงเท่าไหร่ถูกไหมแต่ครับ เขาบอกมาให้ว่านักเรียนที่ไม่ใส่แว่นตาเนี่ยเป็นสี่ส่วนห้าของนักเรียนชาย ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้อีกว่านักเรียนชายมีกี่คนถูกไหมแต่เราสังเกตตัวนี้สี่ส่วนห้า แล้วเนื่องจากมันเป็นจำนวนคนแสดงว่าต้องเป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับคำว่าสี่ส่วนห้าของนักเรียนชายเนี่ย ของนักเรียนชายก็คูณกับผู้ชายถ้ามันจะเป็นจำนวนเต็มห้าต้องตัดตัวนี้ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นนักเรียนชายเริ่มคนแรกที่กี่คนห้าคนทำไมอ่ะก็ห้าหนึ่งห้าเสร็จปุ๊บอันถัดไปก็กี่คนสิบคนอ่าเห็นไหมถัดไปก็กี่คนสิบห้าคนบวกไปเรื่อยๆถูกไหมครับครูก็เลยจะมาตั้งตรงนักเรียนชายก่อนว่าเป็นห้า สิบ สิบห้าไปเรื่อยๆแต่เรามีปัญหาเมื่อกี้เราบอกว่าผู้ชายมีอยู่สองแบบนะครูคือแบบใส่แว่นกับแบบไม่ใส่แว่นถูกไหมครับเอออ่านโจทย์ต่อแป๊บนึงจงหาว่านักเรียนหญิงที่ไม่ใส่แว่นตา นักเรียนหญิงที่ไม่ใส่แว่นตานะมากที่สุด กี่คน เขาพูดนักเรียนที่ไม่ใส่แว่นตาเป็นนักเรียนหญิงมากที่สุดกี่คนเราก็กำหนดเลยได้ไหมกำหนดให้ดื้อๆเลยอยากได้นักเรียนหญิงที่ไม่ใส่แว่นตามากที่สุดแสดงว่านักเรียนชายที่ไม่ใส่แว่นตาต้องน้อยที่สุดเพราะน้อยที่สุดครูก็เลยให้ตัวนี้เป็นศูนย์ไปเลย โอเคป่ะอ่าพอให้เป็นศูนย์ปั๊บเราก็จะสรุปได้เลยครับว่าผู้ชายมีทั้งหมดกี่คนผู้ชายที่ใส่แว่นมีกี่คนก็มีอย่างที่บอกเมื่อกี้นะให้กำหนดชายเป็นเลขที่หารด้วยห้าลงตัวก็จะมีห้า สิบ สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าไปเรื่อยๆไอ้สามสิบสามสิบห้านี่ไม่น่าใช่แล้วนะเพราะเขาบอกว่ามีทั้งหมดกี่คนสามสิบคนเขียนเผื่อไว้เฉยทีนี้ดูต่อ จำนวนนักเรียนที่ไม่ใส่แว่นตาเป็นสี่ส่วนห้าของนักเรียนชายเมื่อกี้บอกนักเรียนหญิงที่ไม่ใส่แว่นตามากที่สุด เราก็กำหนดอีก ให้นักเรียนหญิงที่ใส่แว่นตาเป็นอะไรไปเลยเป็นศูนย์ไปเลยง่ายดีนะครับพอเป็นศูนย์ปุ๊บนักเรียนที่ไม่ใส่แว่นตาเป็นเท่าไหร่นะสี่ส่วนห้าของนักเรียนชาย นักเรียนชายเป็นห้า สี่ส่วนห้าคูณห้าตัดเหลือ สี่ สี่ส่วนห้าคูณสิบ อ่าครูทดให้ดูก่อนสี่ส่วนห้าคูณสิบตัดเหลือ แปดถูกไหมอ่าอีกทีนึงสี่ส่วนห้าคูณสิบห้าตัดเหลือ สิบสองเราก็สังเกตเห็นว่ามันเพิ่มทีละสี่แล้วก็ไล่ไปครับถ้าอันนี้มันจะคู่กันเนาะมันจะเป็นคู่คู่แบบนี้นี่มันจะเป็นคู่คู่อย่างนี้ คู่คู่ คู่คู่ คู่คู่แบบนี้ ถูกไหมอันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เพิ่มมาอีกเป็นสิบหกเห็นไหมพอเราเพิ่มไปเราก็พอแล้วเราก็สังเกตเอาเขาบอกนักเรียนทั้งหมดต้องมีกี่คน สามสิบคน ถ้านักเรียนทั้งหมดมีสามสิบคนอันนี้รวมกันกี่คนเก้าคนยังไม่มากสุดสิบกับแปดรวมกันเป็นสิบแปดยังไม่มากสุดสิบห้ากับสิบสองรวมกันเป็นยี่สิบเจ็ดใกล้ละ ยี่สิบกับสิบหกเป็นสามสิบหกเกินไหมไอ้นี่เกินตัดทิ้งเพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ดคนแต่เขาได้อยากได้อยากได้ยี่สิบเจ็ดไหมไม่ใช่เขาอยากได้นักเรียนหญิงที่ไม่ใส่แว่นตา มีกี่คนไม่ใส่แว่นตากี่คน สิบสองคนนี่คือคำตอบ เห็นไหมโจทย์ประเภทนี้มันแสดงวิธีทำลำบากนะครับแสดงวิธีทำลำบากมากเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็ต้อง เขียนอย่างเงี้ยบางทีตั้งเป็นสมการลงไม่ได้ถูกไหมครับว่าเราก็ต้องอาศัยหลักการสังเกตแบบนี้เป็นต้นนะครับ